เมื่อจิตวิญญาณสองดวงถูกเขียนไว้ในชะตาฟ้าให้กลับมาพบกันอีกครั้งไม่มีคำว่าบังเอิญบนเส้นทางนี้มีเพียงการเรียงร้อยของพลังงานความทรงจำและพันธสัญญาที่ฝังลึกในกาลเวลาลมหายใจที่เคยสอดประสานกันในภพหนึ่งยังคงสะท้อนกังวานอยู่ในอีกภพหนึ่งแม้โลกจะเปลี่ยนแม้ร่างจะต่างแต่บางความรู้สึกมันกลับไม่เคยจางหายไป เธอเคยรู้สึกบ้างไหมว่ามีบางคนในชีวิตที่แม้เพิ่งเจอกันแต่กลับรู้สึกเหมือนรู้จักกันมาแสนนานคำพูดที่ยังไม่เอ่ยใจกลับฟังออกแววตาที่มองมากลับสั่นไหวหัวใจอย่างไม่มีเหตุผลเขาหรือเธอคนนั้นไม่ได้เดินเข้ามาในชีวิตเราเพียงเพราะโชคชะตาแต่คือคำสัญญาเก่าที่ฟ้าจารึกไว้ว่าจะกลับมาพบกันอีกครั้งเมื่อทุกอย่างพร้อมเมื่อหัวใจของเราทั้งสองได้เติบโตพอที่จะจดจำกันได้ ในภพก่อนพวกเขาอาจเคยพรากจากกันด้วยน้ำตาเคยสาบานในยามสุดท้ายของลมหายใจว่าจะไม่ยอมลืมกันแม้ต้องข้ามผ่านกี่พันปีแม้ต้องลืมชื่อลืมใบหน้าแต่จิตวิญญาณที่สั่นไหวจะจดจำกันได้ในทันทีที่พบเจอการพบกันอีกครั้งจึงไม่ใช่จุดเริ่มต้นหากแต่คือบทต่อของเรื่องราวที่เคยขาดไป หัวใจหนึ่งที่เคยแตกสลายเริ่มกลับมาเต้นแรงอีกครั้งดวงตาที่เคยมืดมนเริ่มมองเห็นแสงบางอย่างในอีกคนแม้ไม่อาจอธิบายได้ว่าเพราะอะไรแต่ใจกลับไม่สงสัยเลยแม้แต่น้อยว่าคนคนนี้คือคำตอบของการรอคอยคือคนที่จิตเคยเฝ้าตามหาในทุกภพชาติ เมื่อวิญญาณสองดวงเริ่มสั่นสะท้อนฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีเวลาเริ่มช้าลงทุกสิ่งรอบตัวกลับนิ่งสงบมีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันแม้ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาแต่วิญญาณกลับสื่อสารกันอย่างลึกซึ้งเจ็บปวดที่ไม่รู้เหตุผลคิดถึงทั้งที่ยังไม่เคยจากน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเพราะจิตจำได้แต่สมองยังตามไม่ทัน และในยามที่เขาเอื้อมมือแต่มือเบาๆเสี้ยววินาทีที่นิ้วสัมผัสกันโลกทั้งใบกลับเงียบสงัดเหมือนฟ้าทั้งฟ้าหยุดหายใจเพื่อฟังเสียงใจสองดวงเสียงที่เคยพร่ำบอกกันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนว่าฉันจะกลับมาว่าเธอไม่เคยอยู่คนเดียว แม้ต้องผ่านความเจ็บผ่านการรอคอยผ่านความไม่เข้าใจในโลกใบนี้แต่จิตวิญญาณสองดวงนี้กลับไม่เคยทิ้งกันไปจริงๆมีเพียงร่างเท่านั้นที่แยกจากแต่ใจไม่เคยห่างเลย เขามองเธอด้วยแววตาอ่อนโยนแววตาที่เหมือนจะเคยเห็นมาก่อนในความฝันในห้วงจิตหรือในภพใดภพหนึ่งเธอเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันเหมือนเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่คือบ้านคือที่พักพิงใจที่เธอเฝ้าตามหามานานจนแทบลืมว่ากำลังตามหาอะไรอยู่ แม้ความรักครั้งนี้จะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแม้เส้นทางจะยังเต็มไปด้วยบททดสอบแต่เพราะวิญญาณรู้จึงกล้าจะเดินเพราะหัวใจจำได้จึงไม่หวั่นไหวและเพราะคำสัญญาที่ไม่มีใครได้ยินแต่จิตทั้งสองต่างรู้ดีในความลึกที่สุดของตัวเองว่าเราจะไม่ปล่อยมือกันอีกแล้ว เธอหลับตาลงช้าๆในอ้อมแขนที่ไม่รู้ว่าคุ้นเคยจากไหนแต่กลับรู้สึกอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยได้รับจากใครมาก่อนเสียงหัวใจเขาเต้นอยู่ใกล้ใบหูเธอไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจเธอราวกับถูกตั้งมาให้ประสานกันมาแต่กำเนิดโลกทั้งใบหายไปเหลือเพียงแค่ความรู้สึกที่บอกว่าปลอดภัย เขาไม่ต้องพูดอะไรเธอก็เข้าใจทุกอย่างรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าเขาแฝงไว้ด้วยเศษเสี้ยวของความคิดถึงที่เคยกลืนกินเขามานานและเมื่อเขาเอ่ยว่าในที่สุด เธอก็กลับมาเธอก็รู้ทันทีว่าหัวใจดวงนี้ไม่เคยลืมคำสัญญาแม้แต่วินาทีเดียว ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเคยผ่านอะไรมาก่อนไม่มีใครเข้าใจได้ว่าทำไมแค่คนสองคนพบกันถึงร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้สาเหตุแต่วิญญาณรู้ความรู้สึกรู้ความเงียบระหว่างกันมันเล่าเรื่องได้มากกว่าคำพูดนับพัน เธอนั่งอยู่ข้างเขามองท้องฟ้าสีม่นที่กำลังเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนแสงแดดยามเย็นส่องผ่านต้นไม้ใหญ่เหมือนธรรมชาติกำลังยินดีที่ทั้งสองวิญญาณได้พบกันอีกครั้งไม่ใช่ด้วยโชคชะตาแต่ด้วยแรงดึงดูดบางอย่างที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังเกินกว่าจะต้านทาน เขาหยิบกล่องเล็กๆออกมาจากกระเป๋าเปิดฝาอย่างช้าๆข้างในนั้นคือจี้หินรูปหัวใจดูธรรมดาแต่เมื่อเธอแตะมันกลับรู้สึกราวกับเคยสวมมันอยู่ทุกภพทุกชาติเธอเบิกตากว้างน้ำตาค่อยๆไหลออกมาอีกครั้งโดยไม่ต้องมีคำอธิบาย เพราะในห้วงลึกของจิตภาพหนึ่งผุดขึ้นมาอย่างชัดเจนเธอยืนอยู่กลางแสงสีทองสวมชุดสีขาวมีเขายืนอยู่ตรงหน้ายื่นจี้หินนี้ให้เธอในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะสลายหายไป ถ้าเราต้องแยกจากกันอีกครั้งเขาในภาพอดีตพูดด้วยเสียงสะท้อนจงจำไว้ว่าจี้เส้นนี้จะนำทางเธอกลับมาหาฉัน เธอทรุดตัวลงอย่างอ่อนแรงไม่ใช่เพราะเศร้าแต่เพราะความจริงที่พุ่งทะลุใจอย่างรุนแรงความจริงที่เธอเคยรู้แต่ลืมไปนานแสนนานวันนี้มันกลับคืนมาทั้งหมดเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจ เขาเข้ามาโอบเธอไว้กระซิบเสียงแผ่วเบาไม่เป็นไรแล้วนะเธอกลับมาแล้วคราวนี้ฉันจะไม่ยอมให้เธอหลงทางอีก และในอ้อมกอดนั้น เธอไม่ต้องเข้มแข็งอีกต่อไป เธอไม่ต้องซ่อนความอ่อนแอ ไม่ต้องวิ่งหนีจากความรู้สึก เพราะเธอรู้แล้วว่า คนตรงหน้านี้คือความจริงที่เธอเคยตามหา แม้จะผ่านช่วงชีวิตที่เคยแตกสลาย แม้จะเคยถูกทิ้งให้อยู่ท่ามกลางความมืด แต่วิญญาณไม่เคยหลงลืมเส้นทางของกันและกัน มันเดินอ้อม เดินไกล แต่สุดท้ายก็วกกลับมาจุดเดิม จุดที่หัวใจสองดวงจะได้เต้นร่วมกันอีกครั้ง และแม้จะไม่มีใครเข้าใจเส้นทางนี้ แม้จะไม่มีใครมองเห็นสิ่งที่เธอเห็น รู้สึกสิ่งที่เธอรู้สึก แต่เธอก็ไม่สนอีกต่อไป เพราะความจริงบางอย่างไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบาย มันเพียงแค่รู้สึก รู้ว่าเธอคือเขา และเขาคือเธอ รู้ว่าแม้โลกจะเปลี่ยน แต่หัวใจที่สั่นไหวนี้ ยังคงจำคำสัญญาเดิมนั้นได้เสมอ ในภพเก่าที่ลึกสุดของความทรงจำ ทั้งสองเคยเป็นดวงวิญญาณที่หลอมรวมกันเป็นหนึ่ง พวกเขาเดินเคียงข้างผ่านฤดูกาลแห่งความสุขและความเศร้า ผ่านลมหนาวที่กระทบใจและแสงอาทิตย์ที่อบอุ่นกาย ความรักของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าธรรมดา หากแต่เป็นพลังงานที่สั่นสะเทือนจักรวาล สร้างสายใยที่ไม่อาจตัดขาดได้แม้เวลาจะผ่านไปไกลแสนไกล ครั้งหนึ่งในคืนที่ดาวเต็มฟ้า พวกเขาสัญญาต่อกันด้วยน้ำตาที่ไหลไม่หยุด ว่าจะไม่ทิ้งกันไปไหน ว่าจะกลับมาหากันไม่ว่าจะต้องผ่านกี่ภพชาติ แม้ความจริงจะพรากพวกเขาออกจากกัน แต่สัญญานั้นยังคงแนบแน่นในหัวใจ ดั่งเมล็ดพันธุ์ที่รอวันเติบโตอีกครั้ง เวลาหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง แต่สายใยที่ผูกพันสองดวงวิญญาณนี้ยังคงเหนียวแน่น พวกเขาถูกพรากด้วยเหตุผลที่ไม่อาจอธิบายได้ บางครั้งเพราะความกลัว บางครั้งเพราะความเข้าใจผิดที่ลึกซึ้ง แม้จะจากกันด้วยความเจ็บปวด แต่ใจทั้งสองก็ยังคงสวดมนต์ในความเงียบ ขอให้ได้กลับมาพบกันอีกครั้งในวันหนึ่ง และเมื่อถึงวันนั้น ในโลกที่แตกต่าง ร่างกายที่เปลี่ยนแปลง แต่หัวใจยังคงเต้นเหมือนเดิม พวกเขาก็ไม่เคยลืมเสียงเรียกของกันและกัน แม้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความทรงจำที่เลือนลาง แต่ก็เพียงพอที่จะให้ลุกขึ้นเดินต่อ เธอจดจำได้บางส่วนของอดีต ผ่านความฝันที่ราวกับจริง ผ่านความรู้สึกที่ลึกซึ้งจนไม่อาจอธิบาย และเขาก็เช่นกัน ราวกับมีเสียงบางอย่างกระซิบอยู่ในหัวใจ ให้ตามหาเธอ แม้ทั้งโลกจะไม่เข้าใจ แม้ทั้งสองจะไม่รู้ว่ากันและกันคือใครในโลกนี้ แต่เมื่อสายตาของพวกเขาได้พบกัน ความทรงจำทั้งหมดเหมือนถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ความเจ็บปวด ความรัก ความหวัง ทุกสิ่งย้อนกลับมาในเสี้ยววินาที น้ำตาไหลริน เพราะพวกเขารู้ว่าการพบกันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือชะตากรรม คือเส้นทางที่จักรวาลกำหนดไว้ คือบทเพลงที่ดวงวิญญาณทั้งสองแต่งร่วมกันตั้งแต่แรกเริ่ม และแม้ว่าโลกจะหมุนไปอย่างรวดเร็ว แม้จะมีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ต้องหยุดชะงัก แต่สายใยที่ผูกพันพวกเขาไว้ไม่เคยขาดสาย ในยามที่เธอหลับตาลงเธอเห็นภาพอดีตผ่านเข้ามาในหัวใจเธอเห็นรอยยิ้มของเขาในคืนเดือนเพ็ญเห็นมือที่เคยจับมือเธออย่างมั่นคงและในทุกภาพนั้นมีเพียงคำสัญญาที่ไม่เคยแตกสลายว่าจะกลับมาพบกันอีกครั้ง และแม้เส้นทางนี้จะยังอีกยาวไกลแม้จะมีความไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้าแต่พวกเขาก็ไม่หวั่นไหวเพราะจิตวิญญาณรู้ว่าการเดินทางนี้คือการเดินทางของความรักที่แท้จริงความรักที่ไม่สิ้นสุดความรักที่คอยนำทางกลับสู่กันและกันเสมอ หัวใจสองดวงนี้จะเต้นร่วมกันอีกครั้งแม้เวลาจะผันผ่านแม้ความเปลี่ยนแปลงจะถาโถมแต่ความรักที่ถูกจารึกไว้ในจักรวาลนี้จะไม่มีวันเลือนหายไปเพราะมันถูกเขียนไว้ตั้งแต่ต้นว่าจิตวิญญาณสองดวงนี้ต้องพบกันอีกครั้งและอีกครั้งตลอดไปเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านหลายภพชาติทั้งสองถูกลิขิตให้ต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหน่วง เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่เต็มไปด้วยเงามืดและอุปสรรคที่ทดสอบความเข้มแข็งของหัวใจพวกเขาต้องแยกจากกันอีกหลายครั้งด้วยเหตุผลที่ต่างกันไปบางครั้งก็เป็นความเข้าใจผิด บางครั้งก็เป็นความเจ็บปวดจากอดีต แต่ในความมืดนั้นเองความรักที่ถูกฝังลึกในจิตวิญญาณก็กลับส่องประกายเป็นแสงเล็กๆที่นำทางให้ทั้งสองเดินฝ่าฟันผ่านความทุกข์ทรมานแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่หัวใจยังคงส่งเสียงเรียกหาอีกฝ่ายเป็นบทเพลงที่ไม่มีวันหยุดเสมือนเสียงกระซิบจากจักรวาลที่คอยเตือนให้ไม่ลืมกัน ในคืนหนึ่งที่ฟ้าเปิดกว้างพวกเขาได้พบกันโดยบังเอิญอีกครั้งในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยแม้จะผ่านเวลามานานแต่ความรู้สึกนั้นยังคงเดิมความอบอุ่นความคุ้นเคยและความรักที่แผ่ซ่านออกมาอย่างไม่อาจอธิบายพวกเขานั่งเงียบๆร่วมกันปล่อยให้หัวใจสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูด สายตาของเขาส่งผ่านความรู้สึกที่ลึกซึ้งว่าแม้จะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมากมายแต่เขายังรอคอยเธอเสมอ เธอรับรู้ได้ถึงความอดทนและความมุ่งมั่นนั้นน้ำตาของเธอไหลรินอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ หากเป็นน้ำตาแห่งความหวังและความสุขที่แท้จริง และในความสงบนั้นพวกเขาก็รู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเส้นทางของพวกเขาจะยังคงผูกพันกันอย่างไม่มีวันสิ้นสุดจิตวิญญาณสองดวงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวความรักธรรมดาแต่มันคือการเดินทางข้ามผ่านกาลเวลาการพิสูจน์ว่าความรักแท้จริงนั้นไม่มีวันจางหาย เพราะทุกครั้งที่พวกเขาห่างไกลกันจักรวาลก็จะส่งพลังบางอย่างมาเชื่อมโยงใจทั้งสองเป็นสัญญาณเตือนใจว่าไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่แค่ไหนพวกเขาจะกลับมาพบกันอีกครั้งและทุกครั้งที่ได้พบหัวใจจะเต้นแรงกว่าเดิมดังก้องกังวานในจักรวาลกว้างใหญ่ สายลมพัดผ่านใบไม้เบาๆราวกับกำลังส่งเสียงกระซิบอย่าลืมกันอย่าหลงทางและพวกเขาก็เดินเคียงข้างกันไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปเช่นไรเพราะในความลึกของจิตวิญญาณทั้งสองดวงนี้เป็นหนึ่งเดียวเป็นนิรันดร์ที่ไม่มีวันแตกแยก และนี่คือเรื่องราวของจิตวิญญาณสองดวงที่ถูกเขียนไว้ตั้งแต่แรกเริ่มว่าพวกเขาจะต้องกลับมาพบกันอีกครั้งไม่ว่าภพชาติจะเปลี่ยนผันไปเพียงใดความรักและสายใยนี้จะยังคงอยู่คอยนำทางให้ทั้งสองดวงนั้นกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอแม้ในบางครั้งที่ความห่างไกลทำให้หัวใจเจ็บปวดจนแทบสิ้นหวังทั้งสองยังคงฝังรากลึกไว้ในความทรงจำเหมือนดอกไม้ป่าที่เบ่งบานแม้ท่ามกลางพายุความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราวหากแต่เป็นพลังที่ส่องสว่างให้ทางเดินในยามมืดมนพวกเขาต่างรู้ดีว่าไม่มีสิ่งใด จะพรากความผูกพันนี้ไปได้ บางครั้งพวกเขาต้องทนเจ็บปวดจากการพลัดพรากต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนแต่ในหัวใจลึกๆนั้นยังมีเสียงกระซิบเบาๆที่บอกให้รอคอยเพราะจักรวาลไม่ได้ลืมมันยังคงทำงานอย่างเงียบๆเพื่อให้ทั้งสองได้กลับมาพบกันเป็นบททดสอบแห่งความรักแท้ที่จะยิ่งทำให้ความผูกพันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เมื่อวันหนึ่งแสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องผ่านฟ้าสีครามทั้งสองพบกันอีกครั้งในสถานที่ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษแต่สำหรับพวกเขาแล้วนั่นคือโลกทั้งใบสายตาที่สบกันเหมือนย้อนเวลาหวนกลับน้ำตาที่เคยรินไหลลงบนแก้มคราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขอันบริสุทธิ์เพราะพวกเขารู้ดีว่าความรักนี้ไม่สิ้นสุด และในความเงียบสงบของเช้าวันนั้นทั้งสองสัญญาอย่างหนักแน่นว่าจะไม่ปล่อยมือกันอีกต่อไปจะเดินเคียงข้างกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม้เส้นทางข้างหน้าจะยังคงเต็มไปด้วยความท้าทายแต่พวกเขามีพลังจากความรักที่ลึกซึ้งนี้เป็นเกราะกำบังที่แข็งแกร่งที่สุด ความรักของพวกเขาไม่ใช่เพียงเรื่องของความรู้สึกแต่มันคือความผูกพันของจิตวิญญาณที่แทรกซึมอยู่ในทุกลมหายใจทุกความคิดและทุกการกระทำพวกเขาเป็นเหมือนสองเส้นทางที่แยกจากกันแต่ถูกดึงดูดให้กลับมาบรรจบกันเสมอเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในวันที่โลกอาจเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่คาดคิดความรักของพวกเขาจะยังคงอยู่เป็นเหมือนแสงไฟนำทางในความมืดเป็นเสียงเพลงที่ก้องกังวานในจักรวาลกว้างใหญ่เป็นบทกวีที่ไม่มีวันจบและนี่คือเรื่องราวของจิตวิญญาณสองดวงที่ถูกเขียนไว้ในจักรวาลว่าพวกเขาจะกลับมาพบกันอีกครั้งและอีกครั้งตลอดไป จบเรื่องราวของจิตวิญญาณสองดวงที่ถูกลิขิตให้กลับมาพบกันอีกครั้งความรักที่ผ่านกาลเวลาและอุปสรรคมากมายเป็นบทพิสูจน์ว่าแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงเพียงใดสายใยแห่งหัวใจยังคงเหนียวแน่นไม่มีวันเลือนหายและแม้ว่าการเดินทางอาจยาวไกลและลำบากสุดท้ายแล้วความรักแท้จะนำพาพวกเขากลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งตลอดนิรันดร์